ขาดแคลนไม่ใช่ปัญหาหากมีปัญญาก็พัฒนาขึ้นได้ จิตสำนึกพึ่งตนเองตั้งไว้ อดทนจริงใจสร้างเครือข่ายร่วมพัฒนา ปลูกรักผู้ปลูกปัญญาจะพัฒนาสร้างชุมชนยั่งยืน คนทุกคนร่วมสุขสดชื่นสังคมยั่งยืนด้วยเครือข่ายร่วมพัฒนา ผสมงานประสานใจจะทำอะไรเอาชุมชนเป็นที่ตั้ง มุ่งช่วยคนที่เป็นกลุ่มเปราะบาง ไม่ทิ้งใครให้ต้องอยู่ข้างหลังพัฒนาสร้างสรรค์สร้างไทยให้ยั่งยืนมีจิต รวมพัฒนาคือจิตอาสาสร้างสังคมให้ยั่งยืนจะพัฒนาเริ่มที่ตนใช่คนอื่นยืนหยัดหยัดยืนเพื่อเมืองไทยของเรา ขาดแคลนไม่ใช่ปัญหาหากมีปัญญาก็พัฒนาขึ้นได้ จิตสำนึกพึ่งตนเองตั้งไว้ อดทนจริงใจสร้างเครือข่ายร่วมพัฒนา ปลูกรักผู้ปลูกปัญญาจะพัฒนาสร้างชุมชนยั่งยืน คนทุกคนร่วมสุขสดชื่นสังคมยั่งยืนด้วยเครือข่ายร่วมพัฒนา ผสมงานประสานใจจะทำอะไรเอาชุมชนเป็นที่ตั้ง มุ่งช่วยคนที่เป็นกลุ่มเปราะบาง ไม่ทิ้งใครให้ต้องอยู่ข้างหลังพัฒนาสร้างสรรค์สร้างไทยให้ยั่งยืนมีจิต รวมพัฒนาคือจิตอาสาสร้างสังคมให้ยั่งยืนจะพัฒนาเริ่มที่ตนใช้คนอื่นยืนหยัดหยัดยืนเพื่อเมืองไทยของเราจะพัฒนาเริ่มที่ตนใช้คนอื่นยืนหยัดหยัดยืนเพื่อเมืองไทยของเรา
ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ รักแผ่นพื้นดิน พระเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักได้ตลอดกาลสร้างหลักฐานและมีงานทำ ประกอบกิจกรรมร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง เอาเรื่องแรงงานลงงานดินหากินเป็นสุข เราบุกเราทำไม่ลำไรสร้างไว้ยิ่งกว่าเก่า เกิดความสมบูรณ์ผลสุขทันเราร่วมกันร่วมปกครองท้องถิ่นแรงบกเดินแบ่งเบาเพราะรักษามาคี ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ รักแผ่นพื้นดิน พระเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอดกาลสร้างหลักฐานและมีงานทำ ประกอบกิจกรรมร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง ร่วมทำงานกับรัฐบาลผสานผสม ช่วยถมช่วยทำถนนบ่อน้ำต้องทำให้มีขุดและขุดให้พร้อม ซ่อมและซ่อมให้ดีสร้างกันทันที อย่าได้รีรอไทยเราทั้งชาติจึงจะกาดยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ รักแผ่นพื้นดิน พระเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักได้ตลอดกาลสร้าง และมีงานทำ ประกอบกิจกรรมร่ำรวยเพราะช่วยตนเองสร้างชุมชนไม่บ่นเลย เราทุกคนเลือดชาวชนบททรหด มาเรามาพัฒนากันเอาแรงกันละลดให้ปรากฏเร็วไวทำเข้าไปโอ้ไทยเราทั้งชาติจึงสกัดยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ รักแผ่นพื้นดิน พระเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอดกาลสร้างหลักฐานและมีงานทำ ประกอบกิจกรรมร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง ขอบคุณครับ ครับขอเชิญเข้าด้านในเลยครับ
สามสิบสามสิบสามสิบ สิบคือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย พี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร่ จำสูตรเด็ดนี้ไว้ ใช้สู่เส้นทางความยั่งยืน ประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่ พ่อหลวง จัดที่ดินเป็นส่วนให้สมดุล พอเพียง ให้มีแหล่งน้ำมีสวนไรนา ในรูปแบบที่เรียกว่า โคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต พิชิต ความยากจนทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลางสลับไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดินแม้หนองน้ำยังเป็นที่ทำกินกุ้งหอยปูปลามีสิ้นมีพืชน้ำได้ชื่นใจ ทฤษฎีใหม่คือทางรอดของชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจ และสังคมขึ้นใหม่ สืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต พิชิต ความยากจนทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลางสลับ ไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้
ครับก็ ต้องขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาร่วมโครงการทำกิจกรรมวันนี้นะครับนะ ทั้งทางจังหวัดและทางอำเภอ แล้วก็ทางพี่น้องในชุมชน ทางผู้นำนะครับ ขอบคุณครับ
ครับผม